เข้าใหม่อีกแล้วค่ะสำหรับพี่ๆนักเกี่ยวมือทองนะคะกับรถเกี่ยว DC หกสิบ ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นปี ห้าสาม นะคะ เล่มทะเบียนยังมีพร้อมโอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขาดด้วยนะคะ เรามาดูสภาพโดยรวมภายนอกกันนะคะ วันนี้เถ้าแก่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะ เป็นคนรีวิวให้เองนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าสภาพโดยรวมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมลุยหน้าเกี่ยวได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆจะรับตัวไปเช็คบ้างนิดหน่อยนะคะ ก่อนลงหน้าเกี่ยวก็โอเคใช้ได้ใช้งานได้เลยค่ะ รถสวยๆแบบนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคามาต่อรองกันได้เลยนะคะ สนใจเข้ามาทดลองระบบหรือว่าต่อรองราคานะคะ เดี๋ยวพี่ภาให้เบอร์โทรไว้ในคลิปนี้ได้เลย หรือสามารถปรึกษาเรื่องรถไถมือสองทางออนไลน์ก่อนจับก่อนจองกันได้นะคะ รับรองว่าเซลล์พี่ภานะคะ รายงานสภาพตรงไม่จกตานะคะ มีหน้าร้านจริงค่ะ ปลอดภัยเรื่องการโอนเงินนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามเราไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตามนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรถไถรุ่นไหนนะคะ คอยติดตามชมกันได้เลยค่ะ